อยู่ในช่วงเคาะก่อนแข่งแบ่งปันความรวยกับ สาม กูรูโคตร
บ้าบอล
แน่นอนครับมาแจกทีเด็ดแต่ว่าก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วยกับ
at ufaclub แปดแปด ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจ แอดไลน์กันมาได้เลยครับผม
วันนี้เลขชี้ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมครับเป็น arsenal เจอกับ nottinghamforest หกโมงครึ่งคู่แรกเลย
มา
มาแบบรีบๆว่องไวก็คือคู่นี้เนี่ย arsenal ต่อสองลูกนะทัพปืนใหญ่ถือว่าเป็นดีกรีรองแชมป์ปีที่แล้วและล่าสุดก็เพิ่งคว้าถาดคอมมูนิตี้ชิลด์
อืม ใช่มาครอบครอง
อ่า
ชนะจุดโทษซิตี้มาความพร้อมที่วันนี้จะอดใช้หน้าเป้าตัวหลักนะกาเบรียลเชซุสที่มีอาการบาดเจ็บโอกาสเนี่ยก็จะเป็นของไคฮาวเวิร์ดหรือไม่ก็เลโดทอซา
อืม อืม
ที่ฟอร์มดีมากเลยตอนนี้ทอซา
อาจจะ อาจจะมี เด็กอีกตัวหนึ่ง
อืม
เอ็นเคเทีย
เอ็นเคเทียถูกต้องแต่ผมว่าน่าจะนั่งไปก่อนตัวนี้
อืม
แดนกลางปึ๊กมากเลยเพราะว่าได้ดีแคนไลท์มาจับคู่กับปาเตก็คือยกระดับไปเลยเป็นอีกคลาสหนึ่งอะในขณะที่ฟอเรสต์ครับถือว่ามีความเจนสนามในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นเพราะว่าเอาตัวรอดมาได้ในปีที่แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
ล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตศูนย์ต่อศูนย์ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีเกมที่เละเทะหลายเกมแต่เกมล่าสุดเนี่ยผมว่าฟอร์มพอไหวแกนหลักก็ยังเป็นชุดเดิมๆครับจากปีที่แล้วผสมผสานกับแข้งใหม่นักเตะที่น่าจับตามองก็คือมอร์แกนกิฟส์ไวท์
อืม
อืม
จอมทัพดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษ
อ่า
ที่เป็นแบบว่าเดอะแบกของทีมอ่ะคู่นี้บอลผมว่ามันห่างชั้นกันเยอะเลยแหละทั้งคุณภาพทีมเสียงเชียร์ในบ้าน
ใช่
arsenal ผมมองว่าโอกาสรอดของฟอเรสต์เนี่ยมันโคตรลิบหลี่เลยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ head to head ห้านัดที่เจอกันครับกลับกลายเป็นว่าฟอเรสต์ดีกว่านะชนะสามนอนชนะสอง
จริงเหรอ
จริงส่วนตัวถ้าเทียบจาก rate เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยกออกแต่ถ้าจะเลือกฝั่งจริงๆผมก็ขอกัดฟันแบบดำดินเลยอะว่าฟอเรสต์มักจะเป็นพวกสู้ยิบตาและถ้าฟอเรสต์ยิงได้ลูกนึงเนี่ยหมายความว่า สามหนึ่ง คุณก็ยังไม่เสียตังค์อ่ะเออก็เลยบอกว่าอยู่ฟอเรสต์ดีกว่าคู่นี้ไปต่อที่เสียกรคู่นี้ว่าไง
อืม
ผมมองว่าด้วยราคาสองลูกอ่ะผมมองเหมือนพี่สอนรามตรงที่คิดว่าคู่เนี้ย arsenal อ่ะยิงได้สองลูกแล้วก็จะยกแต่มองต่างกันตรงที่ว่าผมชอบทีมต่อมากกว่าเชียร์ให้มันยิงอีก
อ๋อ
ด้วย ความต่างชั้นของผู้เล่น
เล่นในบ้าน
ใช่ได้เล่นในบ้านอีกเสียงเชียร์แล้วเป็นแมตช์แรกด้วยผมก็เลยมั่นใจว่าสองลูกมีอยู่แล้ว
อืม
เราไปลุ้นเม็ดสามกันดีกว่า
เนี่ย
เออ
อยู่ต่อ arsenal ครับ
คือถึงแม้ว่าเชซุสจะเจ็บแต่ตัวเลือกเขาหลากหลายเกมลุกอะตอนนี้น่อนใช่ไหมอ่ะไปต่อที่ปิดท้ายเลยปิดท้ายที่เต่าเต้ยครับ
ใช
เต่าเต้ยเนี่ยมองไปทางเดียวกับเสี่ยกรและมองต่างกับพี่สอนรามครับผม
จัดไป
คือนัดแรกอ่ะของ arsenal ได้เล่นในบ้านอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีมอ่ะกำลังมีความมั่นใจเพราะคุณเพิ่งจะไปแย่งชิงขาดแชมป์กับแมนซิตี้มาได้
อืม
กระตุกโดดเสือ
แล้วก็ยิ่งปีที่แล้วมาโดนแมนซิตี้แซงท้ายๆฤดูกาลเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นอีกนะ
อ่าแน่นอน
คือมันสะใจมากๆอ่ะบอกเลยว่า
ใช่
arsenal อ่ะหน้าตาแต่ละคนนี่คือแบบว่า แบบว่าสะใจอ่ะ
อ่าแล้วสำหรับหน้าต่างการซื้อขายครั้งเนี้ยผมมองว่าอาร์เซนอลน่ะเสริมทีมได้น่าสนใจมากดีแคนไลท์เข้ามายกระดับแดนกลางคุณอย่าลืมจูเลียนทิมเบอร์อีกคน
อ่า
โหดนะครับคนนี้
ของดีจากอาแจ็กซ์เลย
ใช่ ถูกต้องผมมองว่าด้วยราคาสองลูกอ่ะอาร์เซนอลจะมีลุ้นยิงทะลุราคาครับผมเชียร์ให้ยิงเยอะกว่านี้และมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะทำได้ด้วยง่า
อืม
โอเค วันนี้ก็คือต่อ สอง รอง หนึ่ง ชอบทางไหน ไปทางนั้น ทีนี้มาถึงช่วงตัวแถม ผมไปที่พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิม เป็นนิวคาสเซิลเจอกับแอสตันวิลล่าครับ ตอนห้าทุ่มครึ่ง นิวคาสเซิลเนี่ยต่อครึ่งควบลูก ราคาผมถือว่าตามหน้าเสือนะ สาลิกระดงเนี่ยจัดว่าเป็นทีมที่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ปีนี้เขาได้ลุย ยู ซี แอล แบบเท่ๆ
ใช่
อีกทั้งที่ได้ราชวงศ์จากซาอุเป็นเจ้าของเนี่ยทำให้ทีมมีเงินถุงเงินถัง และก็เสริมตัวได้น่าสนใจนะ โตนาลี่กับฮาวิบาเนี่ย อีกทั้งเกมอุ่นเครื่อง สอง เกมล่าสุดเนี่ยเขาชนะฟิออร์กับเบียเรอัลนะ แล้วก็ยิงไป หก ลูก ไม่เสียสักประตูเห็นชัดเลยครับ ว่าเกมรุกนิวคาสเซิลตอนนี้ดุดันมาก เกมรับก็แข็งโป๊ก ที่สำคัญนิวเนี่ยเป็นประเภทเก่งในบ้าน วันนี้เล่นในบ้านครับ ต่อแค่ครึ่งควบ แนะนำให้อยู่ต่อ มั่นใจว่านิวชนะ อยู่ที่ว่าคุณจะกินครึ่งหรือกินเต็ม ไปต่อที่ตัวแถมเสียก่อน
เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันครับ เป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซก็เป็นทีมเยือนคริสตัลพาเลซมาต่อปอ
อ่ะ
เชฟฟิลด์เนี่ยเรียกว่าเป็นทีมน้องใหม่
ใช่
ที่เพิ่งขึ้นมา แล้วก็ดูจากเกมอุ่นเครื่องก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคริสตัลพาเลซมีทั้งเอลเซ่
ใช่
เอลดูอาร์ต
ใช่
และมีอายูตัวเก่าอีกตัวหนึ่ง
ใช่ แล้วซาฮา
ซาฮาไปแล้ว
ไม่อยู่
โอเค
ผมคิดว่าอ้าวอาจจะเป็นผลดีก็ได้ยิ่งซาฮาไปอ่ะเหมือนแม็กซิแมงอ่ะ
ถูก
เป็นตัวแบกใช่ป่ะคราวนี้จะกลายเป็นกลมกล่อมเป็นเล่นเป็นทีมมากขึ้น
เออ ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง
กระจายกระจายเรียกว่าฟุตบอลจะไปหาเพื่อนร่วมทีมกันเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
ก็เลยคิดว่าด้วยความเก๋าในลีกพรีเมียร์เนี่ย
ประสบการณ์เยอะกว่า
ประสบการณ์อยู่มานานอ่ะ
ใช่
ผมก็คิดว่าต่อปอเองยังไง
ไม่แพ้
เบียดเอาชนะ
เออ
ได้แน่นอน
ถูกต้อง
ครับผม
ต่อพาเลทไปคู่นี้ ปิดท้ายที่เต่าเต้ยตัวแถม
ก็ยังไงก็ขอไปพรีเมียร์ลีกอีกคู่ละกันครับคู่สามทุ่มไบรตันเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์
จ้ะ
น้องใหม่อีกทีมแล้วนะน่าสนใจมากครับคู่นี้ไบรตันนะเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งผมมองมัน
ราคาถือว่ามันแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมันเหมือนทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาไงอ่ากับทีมที่อยู่พรีเมียร์ลีกมานานแล้ว
แรงมากๆอ่า
แล้วก็ฟอร์มดีด้วยเออ
อ่าโอเคสิ่งที่พี่สอนรามพูดอ่ะเป็นจริงเลยครับไบรตันน่ะปีที่แล้วผมว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนมากพวกไล่ตบทีมใหญ่หมดทุกคนเลยแล้วก็เป็นบอลระบบที่ค่อน่ข้างดีด้วยดีเซอร์บี้มาเปลี่ยนทีมให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
ใช คือ สมดุลลุกลับเขาเป๊ะ มิโตมะนี่โดดเด่น
ถูกต้อง เด่นมากครับแต่มัน เสียแม็กอลิสเตอร์ไปเนี่ยสิ ผมมองว่าวันที่เราคุยกันนะที่เพื่อนๆฟังอ่ะเขาอาจจะเสียไคเซโดไปแล้วก็ด้วยนะ
อ่ะ
ถูกต้องมีสิทธินะ
ไม่แน่นะ ใช่เพราะตอนนี้เชลซีกำลังตามหึงอ่ะแล้วนักเตะก็งองแงแล้วด้วย
มันเหมือนว่าทีมอาจจะเสียโมเมนตัมตรงที่ว่าเหมือนเสียตัวหลักไปตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหลักตัวหนึ่งก็มีข่าวกับทีมใหญ่
อืม
ถูกต้องครับผม
เออทีมมันเหมือนสาย
ใช่แล้วเชลซีเนี่ยพร้อมจะซื้อด้วย ทีเนี้ยผมมองว่าแค่ขาดแม็กอลิสเตอร์คนเดียวเนี่ย
ๆก็มีผลแล้วนะ
การทำเกมลุกเนี่ยมันมีผลเยอะ
อืม
กองหน้าหรือว่าแนวลุกเนี่ยจะได้บอลน้อยกว่าเดิมครับเพราะว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นคนจ่ายบอลขึ้นไปให้เพื่อนได้ตลอดบวกกับตัดเกมด้วย
เขา ใช่คือ killer pass ของแมนเชสเตอร์เนี่ยมันมีประโยชน์กับไบรตันเยอะและหายไปเนี่ยมีผลแน่
ใช่ใช่ครับผมแล้วผมมองว่าลูตันเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะบอกเลยว่าไม่กระจอกเหมือนกันนะ
โห
ปีที่แล้วนี่ถือว่าทีมทำตังค์นะครับ
เอ้ยเป็นทีมทำตังมาตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่ลีกสองเลยลิวตันเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ผมมองว่าด้วยราคาลูกครึ่งเนี่ยไบรตันต่อแพงไปครับผมขออยู่รองลูตันทาวน์ดีกว่าสบายใจครับผม
คิดยังไงเหมือนกันคิดว่าเต็มที่อ่ะก็แพ้ลูกเดียวคู่เนี้ย
ใช่แล้วคู่เนี้ยเวลาเจอกันทีไรยิงไม่ขาดด้วย
อ่ามันมีสถิติบอกอยู่เยี่ยมไปเลยทั้งหมดก็คือตัวหลักและสามตัวแถมของพวกเราครับก็อย่าลืมที่ดูบอลฟรีดีๆตามหน้าจอเลย search เลยทุกลีกทุกคู่กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็มาเจอเคาะก่อนแข่งคลิปต่อไปพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ